นายฉัตรวันสมดี นายณัฐดนัยบุญตัน และนายธีรวัฒน์มนมนชัตชัตวันค่ะ ค่ะ และปิดท้ายด้วยนะคะ นักเรียนของเตรียมโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเชียงรายค่ะ และขบวนถัดไปเป็นขบวนทัพนักกีฬาจากโรงเรียนดอนศิลาผางามวิทยาคมค่ะ
ธงเขียวเหลืองสวยเด่นเป็นสง่า ดุจหินผางามสมจรัสสี เรืองรองปรัชญาปัญญาดี สามัคคีน้องพี่ดอนศิลา ผู้อำนวยการสุทธิกิจจันหาร เก่งทุกเรื่องทุกด้านการศึกษา รวมน้อมนำสานต่อศาสตร์พระราชา นำวิชาสร้างความรู้คู่คุณธรรม ขบวนที่ท่านรับชมอยู่ขณะนี้นะครับเป็นขบวนพาเหรดของโรงเรียนดอนศิลาผางามวิทยาคม บริหารงานโดยกิตติทินาโชติสีประจำโรงเรียนครับสีเขียวเหลือง อุดหนุนวงนางสาวทัศนันกันทาผู้ถือธงโรงเรียนนายดุรงฤทธิ์คำตื้อ ขบวนที่ท่านรับชมอยู่ขณะนี้คือเป็นกลองสะบัดชัยนะครับซึ่งในสมัยโบราณ เป็นการใช้ตีในการออกศึกสงครามครับเพื่อ ฮึกเหิมกับทหารในการออกศึกสงครามนะครับ
ค่ะ